สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆกันนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่สิบสามเลยนะครับที่เราได้ลงได้เลี้ยงกบนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเล่ม ว่า มันโตขนาดไหนเลยนะครับ เราก็เล่ได้ทุกๆวันนะครับผมก็อัปเดตคลิปให้เลยทุกๆวันกันเลยนะครับ กบกากา สมบูรณ์นะครับแข็งแรงดีนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อย สีเบงเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับเริ่มเต็มบ่อนะครับ เริ่มเต็มบ่อกันแล้วนะครับตอนนี้ ก็ตัวครับ เพิ่มขึ้นกันได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเรากำลังใส่น้ำนะครับใส่น้ำเดี๋ยวก็โรยอาหารนะครับ อันนี้นะครับเลยนะครับตัว ตัวย่อยกันได้นะครับป้านไปแก่ที่ สามวัน นี่นะครับมันตัวเก่งแรงนะครับมันดูดนี่มันนี่ไปว่าเก่งแรงแต่อย่าทำให้ตกใจมากเดี๋ยวมันอีกก๊อบกันนะครับ นี่ครับป้าไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่นะครับมันเป็นบ่อแยกนะครับบ่อแยกกล้อง ก็เรียกว่า จุดซ่องบาทนะครับจุดซ่องบาทอ่านี่เรากลับมาเลย กบจุดสามบาทกันครับอ่าสามบาทตัวจะใหญ่ว่านะครับใหญ่ว่าแกนได้นะครับเสริมหลังจาก จุดสองบาทสิบวันนะครับอ่านี่เป็นบอติดสามบาทที่ครบกันนะครับ อ่านะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ